สบายดีพี่น้อง
<laughs>
โชคกาบักกะโพดมื้อนี้
สบายดีเด้อพี่น้องสบายดียามเช้าๆ เฮาสิมาเฮ็ดอันนั้น ห่อกาบเนาะห่อกาบข้าวโพดเฮ็ดเตรียมใส่ห่อข้าวพรรษาเออข้าวหยังก็ <laughs> ห่อข้าวประดับดินพี่น้องลืมไปว่าห่อข้าวพรรษา ห่อข้าวประดับดินเดือนเก้า
ยัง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 ตัวแก่หันแก้วฟ้า
สิเฮ็ดแบบ
ยังตัวอ่อนตัวอ่อน
ห่อกาบข้าวโพดเนาะพี่น้อง
บ่มันแก่ดอก
ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ยเบิ่งสิให้เบิ่งบรรยากาศฝนตก นี่ฝนตกแย่ๆวะขากล่องก็ดีสุดนั่นน่ะ ฝนตกเลยพี่น้องมื้อนี้ได้ยินแต่เสียงฝนก็บ่จักเนาะ ป้าสุกก็ให้สาวตีบไปเฮ็ดอันนั้นห่อข้าวต้มนำเพิ่นอยู่พี่น้องแต่ว่าสิเฮ็ดอันนี้ซอยอีแม่ก่อนเนาะ อันนี้ก็ตำข้าวอันนี้แม่
ตั้งเขา
เราต้องใส่ป่นกับข้าวเนาะให้มันเหนียว คันใส่แต่ข้าวโพดนี่มันสิบ่แซ่บพี่น้อง ใส่ข้าวใส่ข้าวโพดแล้วก็ใส่มะพร้าวเนาะ เดี๋ยวสิมาเฮ็ดซอยอันนี้ซอยนี่ ตั้งกล้องก่อนพี่น้องเอ้ย ไก่โพดเอามาไกลๆ
ตัวอยู่ มันสิสะเบิดในใจมัน ลองเพลง แก้วมันนี่แม่สิบอกแก้ว ไปถามมาข้าวที่สร้างน้ำไม่ทำเองไป
เขาสิมีอีซั่นบ่
ข้าวที่สร้างน้ำไม่ทำเองไม่ทำเองนี่บ่มาข้าวที่สร้าง แม่ได้อย่างไรหน่วยนึงมาถือเด้อไว้ เอาเงินมาให้เราดอก น้ำนี่เอาเงินให้เรา
ซอยมะพร้าว
มันบ่มีข้าวที่สร้างเอาห่อกาบหันนี้เจ้าข้าว
มะพร้าวมันเป็นหยัง
หน่วยเดียวหนึ่งแก้มันจะหยา
สบายดีเด้อพี่น้อง ตื่นแต่เช้าพี่น้อง พี่แม่ไหนมาเฮ็ดห่อกาบนำเนาะ
เก้าเพิ่นหันเก้าโมงพี่น้องห้าสิบ
เนี่ยคือแก่ใช่ไหมพ่อน้ำลายเลย
เราเห็นได้ไรแบบนี้
ลายแกกินบ่เบิด
กินกันใด กินอะไร
พักก่อนพี่น้องมันแก่ ลายหัวลายคือ
ไปใส่มากใส่ลายพี่น้องคือกัน นั่นเลยนะ เนื้อเป็นเวลาอ่อนมันจะไปใส่ของอ่อนเลย
อ่อนได้นี่เขาจะเบิ่งนะตี้มันเป็นผงๆเลย
นั่นแก่ นะ
แต่มันก็ลายยังบ่พอ
สิป้าไว้ยังถิ่มบ่ฮะ
เอาไปทอดกินหัวกิน
เออ
เผื่อให้เขาไปเฮ็ดลาย
หลาย เขาตำหน่วยตำหน่วย นี่ก็ข้าวข้าว
มาลูกแก้วหาผ้าหาวะ ตอนนี้กำลังตำพี่น้องให้น้องเกียวเป็นคนตำสวัสดีพี่น้องไอ้ตี้
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เสียทอกาพี่น้องเอ้ยแต่สาวๆผมแล้วว่าถั่วหรอก บักกะโพดมันหลายเนาะผู้ อันนี้อีแม่เราเกียมไว้เนาะ ตำหมักกะโพดก่อนใส่น้ำตาลใส่เกลือพี่น้อง จังไดมาผสมตำใส่กับอันนี้ ย่างมะพร้าวสาวตีกำลังปอกมะพร้าว มะพร้าวกับมะพร้าวหาพี่น้องเอ้ยปอกไปแล้วบ่ทั่ว เพราะว่าบ่มีมะพร้าวขี้สางเนาะ ก็ได้เอามะพร้าวหาว เอามาขูดพี่น้องปอกเองแล้วก็ขูดแล้วก็เอามาตำใส่กับอันนั้นแหละ เดี๋ยวขอสิไปปอกเด้อบ้านไหนแล้วสั่ง อ่ะพี่น้องปอกข้าว ปวดเบิดกามแขน มะพร้าวหาวเนาะแน่มันผ่ายาก ปกติใส่มะพร้าวกล่องก็ได้เด้อพี่น้องแต่ว่ามันบ่มันบ่แซ่บเนาะ ก็ได้ปอกเอาเอง เขาใส่มะพร้าวหั่น พร้าวขี้สางมันจังแซ่บเพราะว่าเฮาตำใส่เลยนะพี่น้อง กับ อีสานเกาะใจมันหั่น ปอกพร้าวหาวนี่บ่แม่นง่ายๆเด้อ สร้างสิได้ปวดเบิดกามแขน ข่อยปอกจนเมื่อยอะมาก็ลนค่ะกระไดซ้ำนี่ แห้งบ่ถึงปอกบ่ได้เด้อบักพร้าว ปอกแล้วก็สิเอามาผ่าขูดพี่น้องเอ้ยหลายขั้นตอนเนาะ ตามสิได้กิน เฮาสิเฮ็ด ใส่บาตรพี่น้อง เฮ็ดใส่บาตรแล้วก็ใส่ห่อข้าวเนาะ
เจ้าอยู่ไม่ได้ใช่ไหมเข้าตา
อ่ะยันที่เก่าเพิ่นเฮ็ดอันนั้น ห่อข้าวประดับดิน โอ้ย เพื่อจะเฮ็ดหยังกับกวงคำ
หกกราบ
ห่อตดบ่ห่อกาคือกัน
มันง่ายแบบนี้
บ่มีมะพร้าวขี้สางเนาะ โอ้ยแล้วแล้วพี่น้อง นี่ ตามสีแดงปวดเบิดกกแขน ฝนกำลังเสาตก ตกมาแห้งๆในมื้อเช้านี่
จะเจอจะได้จะสิเศร้า
มาพี่น้องตอนนี้หอดขั้นตอนอีเมลเราห่อแล้วเนาะ ขอสิเป็นคนตำ
ย่างมาขึ้นเทิงหากระสุน้อยๆในป่า
ห่อกาบ
ออกกำลังกาย บัดไปย่างแล้วก็ใหญ่คือเก่า
ร้อน น่ะเขาเรียนที่สุด
ไอ้ปัว กูอยากคันสูงเด้
น่ะเขาว่ามันก็ตีเป็ดของกากเนาะ
ตำแล้วบ่อะไรตำให้มันทั่วติลูก
ตำพี่น้อง นี่เด้ตำอยู่
ท่านได้ทั่วนะ ตำอยู่ถึงมันบ่ได้มันติดล่อง
ได้ เตะบ่
จับจับจับ อู้อู้อู้
ข่อยเป็นคนตำเห็นข่อยอยู่
เนี่ยเดี๋ยวอยู่ในนี้
เอาตำสีก็ได้สิเป็นหยังมันก็แนวนี้คน
เนี่ย เอ๊ะ
โอ้ยสิเป็นหยังเห็นข่อยอยู่ดิ
เพื่อนปะ
คนให้มันทั่ว
แค่นี้
เห็นจะไรของอวยมาพี่ติของอวยไปทางจะ
เอาอย่ามันบ่เห็นใช้เข่าใส่น้ำกันหรอบ่นี่
ใส่บ่แล้ว
ตำคือหลาปลานี่เนาะ ใส่เกลือใส่น้ำกันหรอบ่แม่
ใส่เยอะเลย
เพื่อสิเป็นหอกาบเนาะ
เพื่อสิได้กินพี่น้องเอ้ยเอามามาห่วงจองนะ อย่ามากดมัน
สิได้กิน
เอาหมุนทำไมบ้าแม่
ตำให้มันทั่วบ่แม่นมุ่นดอก
มันถั่วอะไรนี่
โอ้ข้างขางมันเด้ซะ
ถั่วแล้ว ถั่วแล้วนี่
ทานเบิร์ดแล้วนะคะแม่ มันเบิร์ดดีในกระสอบมันเด้ซะ
อืม
อยู่น่ะบ่อยู่นี่เบิดอ่ะ
น่าไปเอาไปของอยู่หน้าค่ะ
คือไก่แท้
เอาอันอาหารไป
มาให้ อีพอได้ใช้กันนะ
อยู่หน้า
อีเตี้ยแล้วประเทศยังก็ซะ อ่ะ
เอาเอากระโหลกไปนะ
ตำแล้วก็ตักให้อีเมห่อพี่น้อง ได้แล้วนี่ นี่ ไม่เป็นไรหวานหวานหวานก็ใส่น้ำตาลจะอีก
โอ้ยเหี้ยบ่ได้มอน
ก็บ่เห็น
ตำบ่ทันได้แดกของข่อยเด็กอุตุอายุของข่อย
โอ้ ทำไรเนาะพี่น้อง โอ้ยไปได้ฟังเพลงบาดดิพี่น้องเอ้ย คนเดือนไก่เขาเปิดเพลง ก็สิห่อกาบมันสิได้ยินแต่เสียงเพลงเขาได้บัดนี้ คนเศร้าเลยเนาะแดดออกเลย อันเด้อพี่น้องเฮ็ดห่อกาบ ห่อกาบห่อข้าว <laughs> ปกติเราเฮ็ดขนมมกนะแม่เนาะแต่ละปี ปีนี้มันมีออกข้าวพี่น้องก็ได้เฮ็ด
นี่อันนี้ก็ได้
ห่อกาบเนาะ
ข้าวกระโปง
เฮ็ดข้าวโพดเนาะ ได้ข้าวโพดมากก็ได้เฮ็ดไปสิซะ ตัวนี้บ่
นี่นี่นี่ตำตัวนี้โคกเดียวนี่เอาใส่เบิดหัน
เอา โอ้ หลายแท้
อ๋อ ลายเลยสั่น
พอแล้ว ตามแต่บักข้าวโพดก่อนว่าจะเอาอันนี้ใส่
เออตำมันเหลวก่อน
เขาว่าให้เฮ็ดน้ำยิ้มน้ำมันจังสิแซ่บ
อือยิ้มยิ้มดูดู มันบ่มันบ่แสบได้คำว่ายิ้มดูดู
ตั้งหรือว่าไปหา
โอ้ย
ไป
อืมเนาะ
เราบ่มีอันยังเป็นรอ เราบ่มีแนวอยู่ สิอยู่อะไรอะไรเกี่ยวมันอี
โอ้ก็อยู่ไปจังสันแหละไปก็ยังอยู่เนี่ยนะ
ไปพี่น้องค่ะ โอ้ยทั้งวันก็จักมาจะใส่
ตำให้มันแหลกก่อนบ่พาใส่ไรอันอาหารมันทันได้แดกเออเจ้าตำบ่ทันได้แดก
ว่าได้ใส่ มันสิใส่หรอกอืม
ตำอยู่ลุ่มผมมันจังบ่ติด
เอ้ย เหนื่อยแล้วบ่ได้จักเทื่อ แม่ตองมันสิใส่เฮ้ยห่วย ห่วยตอดกันอยู่บ่ได้เลยเหรอ ตายแล้วข่อยตอดตอดหนาโปแล้วนี่
เฮ็ดกินเองแหละนี่
นะไปเนาะ ห่อกาบพี่น้อง
แน่
เฮ็ดเลย
เฮ็ดในบาดมันบ่มีแนวเฮ็ด
เพี่คือเวทมาแต่เช้า มันกิน
เฮ็ดไว้แล้วมันกินเบิด
ลงไว้แต่ว่าสิไปเฮ็ด
เอาอันนั้นไปเนี่ย
ไว้ว่าบ่พอกิน
อิหยัง
จอง เออ
ตามโลดตามโลด
ตำตำตำ
ถ้าตำสิอยากได้แนวคนเลย ได้ห่อได้อยู่บ่
ใส่กันนะ มันอันนี้เดี๋ยวนี้มันเต็มแล้วอาหารตัว
นี่พี่น้องห่อกาบข้าวโพด ห่อง่ เนาะบ่ได้ใส่ใบตอง แล้วก็พับอันนี้มันขึ้นแล้วก็ตั้งแล้วก็ เอาใส่กันนั่นมาพี่ว่าหัวทำมันเต็มบ่
เอาไปจังได้ได้อีกเฮ้ยตั้งอยู่พี่เด้
ใส่ใส่ตั้งหันจะก็ก็ มีหมองใส่ก็ใส่นี้ไว้ ห่อใส่กาบเองพี่น้องกาบปลากระโพดเนาะห่อไปใส่ใบตอง อันนี้ก็เอิ้นมาห่อกาบข้าวโพดสาลี อยู่ไทยเขาก็เฮ็ดบ่แม่นหยัง เขาเอิ้นอิหยังอยู่ไทยพี่น้อง บางสติเอิ้นห่อกาบเด้อ แต่ว่าอยู่ไทยเพิ่นก็เฮ็ดอยู่บ่เนี่ย เฮาบ่ฮู้เนาะ เพราะว่ามันเป็น บ้านเฮามักเฮ็ดนะพี่น้องแนวนี้
เขาก็เฮ็ดแต่ขนมอยู่ไทย
เพราะว่าเขาเอิ้น
บ่เฮ็ดหยัง
เอิ้นแนวต่างก็มีแหละบ่ฮู้แหล้วว่าแต่ว่าบ้านเพิ่นก็เฮ็ดคือกัน ขนมแหนบพี่น้องเฮ็ดแต่ละปี ปีนี้บ่ได้เฮ็ดขนมแหนบก็คือ ขนมหมกบ้านเฮาเอิ้นห่อขนมหมก เฮาบ่มีบักพร้าวเนาะแม่เนาะ แต่ละปีก็เฮ็ดแต่ขนมอันนั้นแหละเพราะว่ามักกินมันแซ่บพี่น้อง ใส่บักพร้าว ตำข้าวแถวว่า
ใส่หรือว่าน้ำตาล
ตำโลดให้มันแดกก็จึงใส่มันหลัง
มันเด็ก
โอ้ ตำสองบาทแดกเลย
ก็สิใส่ให้ดอกน้ำตาลค่ะ
เครื่องประกอบเฮาก็มี มะพร้าวพี่น้องแล้วก็ น้ำตาลเบิดเท่านี้เนาะข้าวโพดแล้วก็ข้าว บ่ได้ใส่หยังหลาย ห่อกับข้าวโพด อืม
ต้มใส่กันบ่
<laughs>
บ่ทันได้ใส่ซับ
เผ็ดนะ เผ็ดแล้วพี่น้อง
ขนาดคนนึงแล้วก็ยังคิดว่าบ่ทัน
อืม อ่า ตายผู้ประจักษ์ อ๋อคักเลย มันบ่ได้ห่อยากคือใบตองพี่น้องมันก็เกาะเขาเกาะเขาตามกาบ ตามอันนี้สบายเนาะ ต้องใส่ใบตอง บาซุกก็บอกสาวตีไปเฮ็ดอันนั้นห่อข้าวต้มน้ำพี่น้องแต่ว่า ข่อยค่าเฮ็ดอันนี้ซอยอีแม่หั้นนะ เพิ่นก็ก็เลยบ่ได้ไปเพิ่นก็เฮ็ดแม่เพิ่นบ่เป็นผู้เฮ็ด มีนัดกันว่าสิพากันเฮ็ดนี่แหละก็เลยบ่ได้เฮ็ดซ้ำค่าเฮ็ดห่อกาบ มาแต่ไส อืม อันนี้ห่อกาบข้าวโพด คือเด็ดแน่หน่อย เขาพับไปทางใดเลย เฮ็ดบ่เป็น ปงไปเลย หมดกะจักมาแต่ใส่แม่เอ้ย
ได้เป็นได้
อืม อืม ห่อเขามันมีสองเถื่อเนาะพี่น้องห่อเขาเดือนเก้ากับเดือนสิบ ห่อเขาประดับดินกับห่อเขา อิหยังก็แม่ ห่อข้าวสากพี่น้อง เดือนนี้เฮ็ดห่อกาบเดือนหน้าบางทีเฮ็ดขนมเนาะ ถ้ามีมะพร้าว เฮ็ดทุกๆปีพี่น้องห่อกาบเพราะว่ามันเป็นฮีตของของบ้านเราเนาะ ห่อข้าวสากให้ผู้ที่ล่วงลับวิญญาณของผู้ที่ล่วงลับไปให้พี่น้อง เดี๋ยว บัดมือห่อบัดมือเฮ็ดอันนั้น ห่อข้าวนะพี่น้องสาวตีสิถ่ายให้เบิ่งเด้อ วิธีเฮ็ด เฮ็ดอันนั้น เพิ่นพาเฮ็ดแต่พ่อแต่แม่เพิ่นน่ะอีแม่แล้วว่ะ เฮ็ดห่อหมากหมอหมากใหม่ให้เด้อพี่น้อง นี่กะ ทางนี้ก็ตำเนาะตำก่อนนะพี่น้องข้าวโพดนี่ เอามาตำสิป่นใส่กับมะพร้าวแล้วก็ข้าว น้ำตาล <coughs> แม่มีหัวจักอันแม่
สองทหารเด้หัวตัวที่แกเอาไป
เดี๋ยวหัว หัวถึงแพ้ มันไม่ได้
ไปเดี๋ยวเราสิห่อกันเด้อพี่น้อง บ่ทันแล้วทันทั่วพี่น้องเอ้ยจนเพะนั่นแหละ มะกะโพดกับมะกะโพดแก่เนี่ยเนาะ เราต้องตำมันพี่น้อง คนเครื่องผสมมันยังมันเข้ากันนะ ตัวนี้ค่อยห่อพี่น้อง ก็ล่างได้ครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวยังอีกหน่อยหนึ่งเนาะ ใส่เกลือแล้ววะนี่แม่ แม่
เออ
จะใส่เกลือแล้วบ่ เจ้า
ใช่แล้ว
เจ้าใส่แต่น้ำตาล
ไปแล้ว
ปะ พอแหละคนผสมเข้ากันเลย บอกกันก็เป็นทะแมงว่าสิไปห่อข้าวต้มช่วยเราตีตนว่าสิหายก็บ่จัก <laughs> สาตีก็ค่าเฮ็ดช่วยอีแม่เลยพี่น้องมันข้าวโพดมันหลายเนาะ อีบาทสิไปเฮ็ดนำเพิ่นหั่นแหละ เราต้องห่อสิเด้อพี่น้อง นี่แล้วก็พับมันขึ้นแล้วก็ตั้งใส่หัวเนาะ เต็มหัวเด้อเด้อ กาก็มีหมดเอาใส่ใช้ก็มีแต่หมด หมดคัดอันพี่น้องเอ้ยเขามาอยู่นี่ อืมตัดอันนี้ข้าวโพดใส่ ข้าวโพดต้องเอาผสมกันกับน้ำตาลมะพร้าวเนาะ อืม ใส่พอเพียงเด้อพี่น้องเพราะว่ากาบข้าวโพดมันบ่ใหญ่เนาะ อืมไหนเลย เต็มหัวเลยพี่น้อง เฮ็ดแต่เช้าเท่าค่ำเอ้ย แต่ละเฮือนนี่ต้องได้ห่อเลยพี่น้องห่อขนม แล้วแต่นะเขาเจ้ามันก็มันก็ก็บ่ห่อเด้ แต่ว่าเฮา เฮานี่ห่อทุกปีพี่น้องเฮือนไปก็ห่อขนมบ่ขนมก็ข้าวต้ม ขนมข้าวต้มห่อกาบเนาะ แล้วแต่คนถนัดเฮ็ด มักหยังเฮ็ดอันนั้น นี่พี่น้อง เอาข้าวต้มเออเอาข้าวกาบใส่นี่แล้วก็มาห่อใส่กับนี่ เฮ็ดหยังกินข้าว ห่อแล้วนะพี่น้องได้สองหวด
เปลี่ยนอยู่
หวดหนึ่งอีเมลเอาไปหนึ่งเลย ตัวนี้มันแล้ว
เปลี่ยนใหม่เลย เออ
ปีงหยัง ปิ้งชิ้นหมู
อืมเดี๋ยวนะ
กาบมันสิพออยู่แม่จ้ะบ่ะ
ไม่หรือบ่
นี่เด้เรือทำ
อ๋อ
ปีหน้าเฮาห่อขนมพี่น้องห่อขนมมก กับทีมงานเนาะตำเอาสตำเขา ที่จริงแล้วเอาแป้งก็ได้เอาเขา ซาโคอิหยังเขาตะเกียบเท่านั้นพี่น้องก็ได้ มักไผมักมันมักแนวใดก็เฮ็ดแนวนั้น นั่นแหล้วดีเลย
โอ้ยฝนเนาะ เดือดขาเท่าไหร่
แต่เช้า เฮ็ดแต่เลิกๆผู้อีแม่น่ะ
น้ำมะพร้าวนี่เราก็กินเนาะ
มันบ่แซ่บ
แซ่บอยู่ น้ำซุป
ใส่ ใส่น้ำตาลดิ
แซ่บจัง
จักหน่อยก็ออกพรรษาช่วงเฮือแล้วเนาะคราวเดียวพี่น้อง อยู่ปากเซเริ่มเดือนเก้าวันที่แปดเขาเจ้าสิเปิด เปิดบ่อนเล่นพี่น้องแคมป์ของบ่อนสัตว์บักปุ่มเป้าบ่อนขายเครื่องหั้นแหละ สิฮอดแต่เดือนที่สิบนี่ก็แม่นออกพรรษา แป๊บเดียวเนาะพี่น้อง สามเดือน คือแป๊บเดียว เมื่อนั้นไปนอนกับน้องพรเบากัน
กลับง่ายจัง
บอกกันว่า สิเฮ็ดจะได้บ่ไปหาเงินบ่เฮา <laughs> ชวนกันไปหาเงินกับน้องพรพี่น้องอยู่ไทยไปหาสาวโปพุ่นแหละ สะพรว่า จะไปเขาก็ไปอีพ่อว่าคันคันจะไป เราก็ให้ข้อยไปอีพ่อว่าเพิ่นว่าสะพร
อืม
เพราะว่าอยู่เรือนก็พอได้เฮ็ดตั้งแต่เวียกลงตลาดนะพี่น้อง คันไปเฮ็ดงานอยู่พุ่นเพิ่นก็บ่อยากเฮ็ด งานตลอกตลาดอยากเฮ็ดร้านอาหารเพราะว่าอยู่บ้านก็ขายเครื่องเด้อพอแห้งเพิ่นว่า ไปหาเฮ็ดงานอยู่พุ่นเด้อพี่น้องอยู่บ้านก็พอแต่ ได้ซื้อกิน มีเงินเก็บ น้องกอกน้องเกน้องป้าน้องอายังเต็มอยู่พุ่นเนาะเขาจะ บ่ปีมาบ่มื้อนี้ เป็นบ่ปีเอาลงเฟซว่ามาบ้าน หลายอยู่เรือซ้ำ เจ็บเขียวบ่เจ้าจึงยามใดซะ
น้ำเงียนเอาน้อยหนึ่ง
อีเมเจ็บเขียวแม่พี่น้องเอ้ยกินข้าวบ่ได้เมื่อคืนนี่ นอนหลับอยู่บ่
ไม่กินข้าวด้วยนะกินน้อยหนึ่ง
เจ็บเขียวแม่ยังทรมานเด้อ ปะพี่น้องสิแล้วแล้วฮีเด้
แม่อะไรวะน่ะ
ยังอยู่ นี่ส้มหนาห่อกาถ่ายเบิ่งตอนมันสุกเด้อพี่น้องสิชิมเบิ่งว่ามันสิแซ่บหรือบ่เนาะ พี่น้องตอนนี้ สุกแล้วเนาะห่อกาบเฮานี้ มันมีสองหัวเด้อพี่น้องว่าเฮาเฮ็ดหลาย ตัวนี้สาวตีสิปงเพราะว่ามันสุกแล้วแล้วก็สิมาหนึ่งตัวนี้เนาะตัวว่าสาวตีบตัวห่อว่าห่อแล้วมันหนึ่งอยู่แล้วพี่น้อง สิมาหนึ่งต่อเนาะปงตัวนี้แล้วก็หนึ่งตัวนี้บัดนี้ ผู้ที่ได้สองหัวเดี๋ยวสาวตีสิปงกันเด้อพี่น้อง ปงหม้อหนึ่ง อิ้ว อึบอึบอึบ ใส่น้ำก่อนเนาะ อย่า อย่าไผ่ไหมหม้อ เติมน้ำก่อน แล้วก็จังเอาตัวนี้หนึ่งเด้อพี่น้อง จับมือเดียวได้ปะ เฮ็ดยังเฮ็ดมือเดียว อยากถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนี่เลยเนาะ อึ๊บไหลอยู่ นี่พี่น้อง หนึ่งเนาะ หนึ่งเดียวจังหน่อยเราสิมาเติมถ่านใหม่เดี๋ยวมาเบิ่งตัวนี้ ว้าว เดี๋ยวจะมาซีม ซีมเบิ่งว่ามันเสียบอยู่บ่ มาพี่น้องตอนนี้เราสิมาซีมเบิ่งเนาะสุกแล้ว เรียบร้อยปรุงเดี๋ยวนี้เดี๋ยวพี่น้อง เอามาบ่หลายเนาะเรามาซีมซื่อๆเพราะว่ามันจะกินบ่เบิด ว่าตัวนี้คือห่อใหญ่แท้ อ่ะเอาไว้กินบ่เบิดเอาห่อหน่อย สีหน้าห่อกามาเป็นตาแสบนะพี่น้อง ว้าว นี่ดิ ห่อกาบข้าวโพดเด้อพี่น้องเฮ็ดใส่อันนั้น ห่อข้าวเนาะพี่น้องห่อข้าวประดับดิน ชิมก่อน อืม แซ่บพี่น้อง มันหวานหอม มื้อแลง สาวตีบสิถ่ายคลิปห่อกาบพี่น้อง เออห่อกาบวะห่อข้าว ห่อข้าวเพื่อว่าเอาไป ลงบัตรเนาะตอนสามโมงเด้อเพิ่นสิลงยายห่อข้าวสามโมงก็คือสามทุ่มนั่นแหละพี่น้องตอนกลางดึกเนาะ เพิ่นสิตีกลองดึกแล้วก็เฮาก็สิเอาไปยายตามถาด ตามคันหัวเนาะ ยายให้ผู้ที่ วิญญาณเนี่ยพี่น้องผู้ที่ล่วงลับไปเนี่ยเนาะ ญาติพี่น้องหั่นแหละ เพราะว่าเราต้องได้เฮ็ดทุกๆปีเพราะว่ามันเป็น ฮีตคองประเพณีของบ้านเมืองเราแหละพี่น้อง อืมแซ่บเด้อ เอฟ ซี เคยกินแล้วบ่ <laughs> ห่อกาบ แต่ว่าทานก็เพิ่นเอิ้นอีหยังเนาะบ่รู้ อะไรพี่น้องคลิปสาวติ๊บสิขอจบเด้อเด้อฝากพี่น้องเป็นกำลังใจเบิ่งคลิป เบิ่งโฆษณาให้สาวติ๊บเด้อพี่น้องบ๊ายบายพบกันคลิปหน้า